เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ ต้มน้ำซุปกินหมูกระทะกันพี่น้อง อากาศบรรยากาศมันพาไป อากาศหนาวเย็น กินร้อนช้อนกลางค่ะเพื่อนๆ มักหมูมักเนื้อเนาะค่ะ ยกเว้นทะเลค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอาทะเลมากิน เพราะว่าสิลองให้คุณสามากินนำ เขาปกติก็สิย่างสุกแล้วก็แยกให้ต่างหากเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็เลยสิแบบว่า กินนำกัน ผักกันนี่เนาะ แต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้ก็คือครบเครื่องค่ะ เรื่องแซ่บค่ะ มีแต่กระเทียมกับซอสพริกนิดหน่อย แต่นี่ก็อาจสิเผ็ดอยู่ มามาค่ะพี่น้อง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มากินนำกันแซ่บๆเด้อจ้า ลงมือแล้ว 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 คนกินก็กำลังเดินทางมา ย่างถ่าพี่น้อง เพื่อนก็กำลังสิมา แต่ว่าอีกจักหน่อยก็สิได้บ่ได้เก็บภาพเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเบิ่งกีฬา เพิ่นสิเบิ่งอันรักบี้กัน มันสิเสียงดัง ก็เลยสิขอเก็บภาพล่วงหน้าไปก่อน จากนั้นก็อาจสิได้แค่ภาพนิ่งเด้อพี่น้อง หนาวคักช่วงนี้ อากาศเริ่มหนาวแล้ว มาจ้า ผู้ใดก็ได้ เอ้า มันข่อยเปิด <laughs> มันข่อยผ่อนหรือข่อยดับไฟเนาะ ทีนี้เนาะ คือเสียงเป็นอันนี้แล้ว ไก่ <laughs> ข่อยผ่อนไฟไว้อีหลีเด้อพี่น้อง โอ้ย เงือดหลาย เงือดเจ้าของ มา มา นั่งเลย นั่งเลยพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วก็มานั่งนำกันเลยจ้า กินพวมฮ้อน ฟ้อนพวมเมา มักหมูมักเนื้อเนาะค่ะ ยกเว้นทะเลค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอาทะเลมากิน เพราะว่าสิลองให้คุณสามากินนำ เพราะปกติก็สิย่างสุกแล้วก็แยกให้ต่างหากเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็เลยสิแบบว่า กินนำกัน ผักกันเนาะ แต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้ก็คือครบเครื่องค่ะ เรื่องแซ่บ แต่นี่ก็อาจสิเผ็ดอยู่ มา มาค่ะพี่น้อง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มากินนำกันแซ่บๆ เด้อจ้า